โย สวัสดีเพื่อนๆชาว Summoners War ทุกคนครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งใน Stormy Knight ครับ และวันนี้เป็นคลิปรีวิว monster ครับ monster ตัวนี้เป็นมอนสามดาวครับ ที่มี dungeon ลับในดันธาตุมืดนะครับ ดันธาตุมืดเนี่ยจะมาห้าทุ่มของวันอาทิตย์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดก็คือมาห้าทุ่มของวันอาทิตย์ monster ตัวนั้นก็คือวากาบอลมืด หรือว่าชื่อพอหลัง awake เนี่ยชื่อว่า Jubelle ครับ Jubelle นี่เป็น monster สายป้องกันครับ อ่า จะพูดยังไงดี Jubelle เป็น monster ตัวหนึ่งที่เป็นมอนเฉพาะทางนะครับ เรียกได้ว่าประโยชน์ของ Jubelle เนี่ยค่อนข้างเน้นไปทาง arena กับ Guild War นะครับ เพราะเหมือนกับเป็นตัวกึ่ง tactic นะครับ ในสมัยก่อนเนี่ยนิยมใช้ในการกันบ้านด้วยนะครับ แต่ปัจจุบันกระแสของเกมเปลี่ยนไปครับ ก็เลยเปลี่ยนสายมาไปเน้นในด้านการบุกนะครับ หยิบไปใช้บุกเพื่อแท้งหรือหยิบไปใช้ใน Guild War นะครับ โอเค เรามาดูรายละเอียดกันครับ Jubelle เป็น monster ประเภทป้องกันครับ เอช พี เนี่ยเกือบเกือบหมื่นนะครับ เก้าพันแปดร้อยแปดสิบห้า ส่วนตัวผมเนี่ยทำ เอช พี ไว้เยอะมาก เดี๋ยวเรามาดูเหตุผลตอนท้ายนะครับ ก็คือ สองหมื่นถ้วนๆเลยครับ Attack ค่อนข้างน้อยครับ สี่ร้อยเก้าสิบสี่ เอ่อ มีออฟมาเสริมนิดหน่อยครับ สองร้อย กว่านะครับ Defense ค่อนข้างสูงนะครับ ค่อนข้างสูงก็คือ หกร้อยห้าสิบเก้า ครับ ผมมี Defense มานิดหน่อยครับ สองร้อยสี่สิบ กว่า และ speed สูงนะ speed หนึ่งหนึ่งสาม ครับ ผมใส่ speed เพิ่มขึ้นมาให้สูงในระดับหนึ่งหนึ่งเลยนะครับ ก็คือ หกสิบสี่ crit rate crit dam ตัวนี้ผมไม่ใช้นะครับ คือถามว่าสำคัญไหม ไม่มากครับ ไม่มีก็ได้ และส่วนตัวผมไม่มี มีให้น้อยที่สุดย่อมดีกว่า เพราะผมใช้ในการจัดการ priest น้ำในบางโอกาสด้วยครับ ส่วน crit damage แล้วแต่ศรัทธาแล้วแต่ชอบนะผม อันนี้มันได้อานิสงส์ติดมาครับ ต้านทานควรจะมีไหม ควรจะมีนะครับ ควรจะมีเพราะเป็นตัวแท้งครับ เดี๋ยวเรามาบอกเหตุผลว่าทำไมต้องมีต้านทานนะครับ และความแม่นยำจริงๆควรจะมีเยอะกว่าที่ผมมี ตัวที่มี buff เกราะแตกผมอยากให้มีความแม่นยำหรือ accuracy เนี่ยสักสักสามสิบครับเพื่อนๆ เพราะอะไร เพราะว่าการเกราะแตกกับท่า skill ต่างๆเนี่ยของวากาบอลเนี่ยเป็นท่าที่แจก debuff ครับ การมี เอ ซี ซี ย่อมดีกว่าเสมอนะ โอเค มาดู skill กันครับ ท่าที่หนึ่ง slash rock ก็คือดาบผ่าหินนะครับ ดาบทลายภูผานั่นแหละ <laughs> โอเค โจมตีหนึ่งครั้งนะครับ มีโอกาส สี่สิบเปอร์เซ็นต์ลด defense ศัตรูสองตา พลังโจมตีนี่ขึ้นกับ max เอช พี ฉะนั้นผมถึงใส่ เอช พี มา สองหมื่น ครับ พอเราอัพ skill เต็มเลเวลเก้าเนี่ย เกราะแตกจะเพิ่มขึ้นอีก ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ หกสิบ บวกกับ สี่สิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ความเสียหายเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ อืม ค่อนข้างดี และก็ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะได้ damage บ่อยๆ แรงๆ ด้วยจากตัวนี้ก็เป็น rune Extra Turn ท่านี้ก็จะสร้างความเสียหายได้บ่อยแล้วก็ถี่ขึ้นนะครับ ท่าที่สองเนี่ยเป็นท่าที่ค่อนข้างเหมาะกับการใช้ไปบุกนะครับ แล้วก็ไปป่วนนะครับ ผมเองสารภาพตามตรงเลยครับ เล่นมาเกือบ เอ่อ เล่นมาสองปี ไม่เคยหยิบวากาบอลมืดมาใช้เลย จนมีเพื่อนๆ เพื่อน เพื่อนผมคนหนึ่งเนี่ยแหละครับ อยากเห็นว่าวากาบอลมืดนี่ใช้ยังไงครับ ก็เลยไปหยิบมาใช้ เพิ่งได้ใช้ใน Guild War กับ Guild Delicious นะครับ แต่ว่าวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ย ผมอยู่ outdoor ครับ พอดีไปบ้านแฟนนะครับ อยู่กับพ่อแม่แฟนนะ จะมานั่งทำคลิปรีวิว ก็จะกระไรอยู่เนาะ ก็คือผมเอาไปใช้ Provoke เจ้าพัดลมครับ โอเค พูดมายืดยาวเรามาอธิบายท่ากันนะครับ โจมตีศัตรูด้วยท่าล้อเลียนนะครับ และมีโอกาส แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ยั่วยุ ก็คือยั่วยุก็คือ Provoke ครับ ก็คือทำให้มันตัวที่โดนติด Provoke เนี่ยมาตีแต่เราครับ อืม เป็นหน้ารูปโกรธนะครับ สีแดงๆ อ่า ใช้ได้ทุกๆสอง turn ครับ เวลา skill เต็ม อ่า เพิ่มอัตราความแม่นยำเนี่ย จาก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ และสร้างความเสีย เอ่อ เพิ่มความเสียหายให้ท่านี้อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ damage ท่านี้ค่อนข้างเบามากครับ เพราะมันไม่ได้แรงตาม เอช พี เหมือนท่าที่หนึ่งครับ skill passive ที่ดีสำหรับ monster ระดับ สาม ดาวเนี่ยครับ มาดูกันครับ Wanderer ก็คือเหมือนกับประมาณว่าคำว่าพเนจรอะไรประมาณนี้นะครับ ลดโอกาสโจมตี อ่า ถูกโจมตีแบบ critical ก็คือโดน มีโอกาสที่จะโดนติด critical เนี่ยลดลง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ และทุกๆครั้งที่โดนโจมตีเนี่ย เราจะรีฟื้น skill ซึ่งมันมี skill เดียวครับ ก็คือ skill นี้ ฉะนั้นทุกๆครั้งที่เราโดนตี เราจะได้ provoke ฉะนั้นเราจะได้ใช้ท่าสองทุกครั้ง เพราะเรา provoke ออกไป แล้วมันต้องมาตีเรา ฉะนั้นท่าสองเหมือนจะได้ใช้ต่อเนื่องครับ มันเลยดีในการใช้ arena ครับ และ Guild War เพราะว่ามัน provoke ศัตรูพวกตัว buff ทั้งหลายอย่างเช่นพัดลมนะครับ หรือ priest น้ำไม่ให้มัน heal ครับ หรือ priest ไฟอย่างเงี้ย ไม่ต้องกาง buff เป็นต้นครับผม เรามาดูกันว่าเรา awake เราได้อะไร awake เราได้ speed สิบห้าครับ จาก หนึ่งร้อย เป็น หนึ่งร้อยสิบห้า นะครับ มาดู rune กัน เพื่อนๆเปิดมา เฮ้ย ไม่ใช่ Extra Turn ใช่ไหมครับ ผมลองแล้ว ไม่ชอบ Extra Turn ครับ รู้สึกว่ามันเขาเรียกว่าอะไรดีอ่ะ ไม่จำเป็นถึงจะไม่จำเป็นสำหรับผมขนาดนั้นครับ ผมต้องการให้มันถึก แล้วก็เอาตัวรอดใน Guild War ระดับสูงๆได้ครับ ไม่ใช่แบบเข้ามาปุ๊บ Extra Turn จริงครับ โดนอีฟีนามยิงโป้งหายนะครับ ฉะนั้นเลยเลือก rune ที่เป็น rune เซตสองเซตก็มาเป็น rune โต้กลับทนทานพิทักษ์นะครับ มาดูกัน ช่องที่หนึ่งเนี่ยผมเน้น เอช พี นะครับ เห็นไหมครับ มี เอช พี กับต้านทานนะครับที่เด่น ช่องที่สองผมใช้เป็น speed ทำไมวากาบอลมืดต้องเป็น speed ใช่ไหมครับ ก็เพราะว่าวากาบอลเนี่ยเป็นตัวเปิดก่อน และต้องการ turn ให้รวดเร็วเพื่อยั่วยุศัตรูเพื่อทำเกราะแตกให้ตัว damage เป็นต้นครับ ฉะนั้นควรจะมี speed เยอะนิดหนึ่งนะครับ ให้สูงกว่าตัว damage เรานะอ่า rune เนี้ยเด่นไปทาง <laughs> Attack อะไรเงี้ย ออฟลองก็ปล่อยไปครับ เน้นออฟหลักที่ speed นะครับ ช่องที่สามก็ยังเป็น เอช พี เด่นเด่นนะครับ speed เอช พี นะครับ ช่องที่สี่ผมใช้เป็น Max เอช พี เลยนะครับ มี speed ตามมานะครับ ช่องที่ห้าจะเป็น เอช พี กับ Attack แล้วก็มี speed แม่นยำเห็นไหม ก็คือจะเน้น เอช พี กับ speed เป็นหลักนะครับ และช่องสุดท้ายเป็น เอช พี เน้น speed เป็นหลักเหมือนเดิมครับ rune ที่อ่าพอใส่ rune ออกมาเนี่ย ก็มี Defense นิดหน่อยครับ มี เอช พี ค่อนข้างเยอะ แล้วก็เลือดประมาณ สองหมื่นเก้าพัน สามหมื่น ประมาณ สามหมื่น เนี่ย ผมก็คิดว่าก็คงจะพอจะรับมือกับ damage ที่จะถูกตัวมัน อย่างน้อยๆตัวมันมี skill passive เพื่อลด critical ครับ โอเค ปกติเนี่ย หลังจากผมรีวิว Monster Detail ทั้งหมดแล้ว ผมก็จะเอาไปใช้ในการฟาร์ม ซึ่งไม่ควรครับ ไม่ควรใช้เป็นในการฟาร์มนะครับ เป็นตัวแรกที่ผมรีวิวนะ และไม่ควรใช้ในการฟาร์มครับ เรามาดูกันครับ ในการ arena เดี๋ยวผมจะพยายามหาบ้านนะครับ จะ arena ให้ชมสักสองบ้านนะครับ ขอเลือกนิดนึงนะ เพราะว่ามันค่อนข้างเฉพาะทางอยากให้เห็นศักยภาพสูงสุดของมันด้วยครับจะดีต่อเมื่อเจออินุหรือว่ากาบอนด้วยนะครับ ถ้าเจอธาตุแสงจะดีมาก โอ้โอโอ้โออืม เหมือนบ้านนี้จะพอไหวครับ เดี๋ยวจะมาให้ดูด้วยครับว่าเราใช้กับใช้ป้องกัน ใช้ในการจัดการพรีสน้ำได้ด้วยนะครับ เพื่อนๆจะงง เอ๊ะ มันจะไปจัดการพรีสน้ำยังไง เรามาชมกันครับ เรามาชมกัน ผมใช้จริงนะ ไม่ได้โฆษณาชวนเชื่อนะครับ โอ้วิวสามตัวเลยครับบ้านนี้ อัพอุบอัพนะครับ อ่า เราควรจะฆ่าใครก่อน ฆ่าตัว ฆ่าตัว damage ก่อนครับ อ่าฮะ เกาะแตกนะครับ ท่าหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะฆ่าเจ้าอีฟีดน้ำนะครับ โอ้โอ้เราจะโดนฆ่าหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ ท่าสองเป็นการโปรโวครับเพื่อนๆ เออ ฮิว ฮิวสิ <laughs> เออ อ่าฮะ คือ จะตายเดียวครับ เออเออเออ อิช เอ้ย อ้อ <laughs> โอ้ ไม่ไหวครับ แม่งโหดจริง <laughs> นี่คือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องใส่ เอช พี เยอะๆนะครับ เออ ไม่ไหวแล้วนะครับ โอเค มาเลื่อนให้ชมซะงั้นครับ โอเค อย่างนั้นก็ได้รีวิว ท่าหนึ่งท่าสองไป ไม่เป็นไรครับ เขาจะงงๆ เอ๊ะ มาตีบ้านกูทำไม <laughs> คือผมรีวิวครับ ยังเป็นช่วงระดับ สองสาม ดาวทองนะครับ ก็เลย ค่อนข้าง หมอนค่อนข้างจะยังตึงมือกันทั้งนั้น โอ้โห แม้แต่โคสติลก็มา <laughs> ก็คิดเอาครับ เห็นใจผมบ้างไหมเนี่ย อ่าฮะ เดี๋ยว ผมคิดก่อนนะว่าหยิบตัวอะไรไปช่วยมันดีครับ ที่จะบอกว่าอีฟีน้ำดอกเดียวนี่หายหลายตัวครับ อืมอืมอืม อ่า จริงๆควรจะเป็นอีฟิตน้ำไปยิงอีฟิตน้ำนี่แหละครับ แต่ว่ากลัวมันจะไม่ไหวนะครับ อืม ตัวฮิวตัวยังไงก็น่าจะเป็นบีดบีดไฟมันฆ่าไม่ตายครับ เสียเวลาเพื่อนๆที่รับชมเลย เอ้ยเอ้ยผมเจอตัวหนึ่งครับ เลือดเท่าไหร่วะ เลือดหมื่นหนึ่ง ไม่น่าไหวอ่ะ <laughs> อ่า อย่างนี้ดีกว่าครับ โอเค ผมเจอแล้ว ตัวที่จะพอไหวครับ เดี๋ยวเราฆ่า อีฟรีดน้ำก่อนครับ พูดเหมือนจะง่ายนะ โหดจริงครับทุกวันนี้ปัจจุบันนะยิงวาลมผมตายทุกบ้านนะครับ ดอกเดียว เห็นไหม ยิงกระหน่ำซัมเมอร์เซลมากครับ ไม่ถามสุขภาพสักคำนะ <laughs> โอเค นี่เนี่ยเผาไฟ หลบบับ นี่ตีแล้วปีกูหาย หิวได้หิวไปครับ เนี่ยเราก็เอ๊ะไม่ติดครับ ไม่ติด ขนาด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพื่อนๆ ฉะนั้น มันก็เป็นการบ่งบอกว่า skill เนี้ยมันก็คิดเลสครับ เห็นไหมหนึ่งศพแล้ว เย่ครับ อ่า ตัวต่อไปก็เจ้ากริฟฟอนครับ เอ้ย เอ้ย พอไหม <laughs> กี่ทีแล้วนั่นน่ะ แล้วก็เดี๋ยวผม ผมจะ ไม่ติดนะครับ ติดต้านทาน เห็นคำว่าต้านทานใช่ไหมครับเพื่อนๆ เขาก็คงจะฮิวรัวๆนะ ไม่เป็นไร เราก็ได้ดู skill รีวิวไปเรื่อยๆครับ เกาะแตะ เลสเยอะไปไหน <laughs> ผมจะเกาะแตกดีไหม เกาะแตกก่อน โอเค ไปลุ้นสตาร์เนาครับ หิวโคตรแรงครับ ตอนนี้ผมเลือกฮิวมาเยอะๆก็เพราะว่า <laughs> ผมกลัวอีฟีดน้ำตายครับ <laughs> บอกเลย ลุ้นจากเอ็กซ์ตร้าเทิร์นเอาครับ อืม สองที เดี๋ยวผมจะโพวกไอ้เจ้า โอ้โอ ไม่น่าจะได้โพวกครับ เอ๊ะเอ๊ะอิช อิช โอเค เรียบร้อยนะครับ สตาร์เกราะแตก โอ้เลสเยอะมากครับ เดี๋ยวเรามาดู auto กันครับ ว่ามันจะทำอะไรได้บ้างนะ เราเล็งเป้าเจ้าอีฟรีตเอ่อเจ้าพูดผิดอีกแล้วครับ ขอโทษนะครับ คือเราเลือกเจ้าอ่างน้ำนี่แหละครับ เดี๋ยวดูว่ามันจะเกราะแตกกับ provoke ติดบ้างไหมนะ <laughs> ต้องถามว่าบ้างไหมนะครับ ติดยากติดเย็นเหลือเกินครับโอ้ยไม่น่าละครับ ถึงตั้งตั้งกันบ้านแบบนี้ตอนตัดแต้มนะคงจะเลสร้อยแล้วก็มั่นใจมากครับ หืมแทบไม่ติดอะไรเลย <laughs> โอ้แล้วก็คิวทีเดียวเต็มครับ อือหือ <laughs> เกิดอะไรขึ้น โอ้ไม่ติดเกาะแตกเลยครับเพื่อนๆ ดูสิ โอ้เพราะว่า เอ ซี ซี ผมน้อยนะ เอ ซี ซี สิบสี่ ฉะนั้นจะบ่งบอกได้ว่า <laughs> เอ ซี ซี ต้องเยอะครับ เห็นไหม การไม่เกาะแตกก็ฆ่าไม่ตายครับโหต้านทานรัวๆครับ โอเค หูไม่ติดเลยนะครับ ไม่ติดสักครั้งเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นเกราะแตกหรือว่าแม้แต่สตันเนี่ยก็ไม่ติดนะครับ ต้านทานต้านทาน โอ้โห ติดแค่พิษจากอีฟรีเนี่ยครับ นานๆทีหนึ่ง สตันสักทีเถอะ แล้วก็ speed ผมไม่ได้น้อยเลยนะ ทีมผมก็ speed เยอะนะ ไม่เข้าเลยครับ โอเค ผมเหมือนผมเลือกรีวิวผิดบ้านมากๆนะครับ สองหลังเลย ขออีกสักสี่ห้า turn นะครับ เดี๋ยวดู คือถ้าเกาะแตกน่าจะ มันคงไม่แตกแล้วล่ะครับ <laughs> draw ไปครับ draw ไป เดี๋ยวอย่างนี้ดีกว่า ลองดูเจ้าพีซน้ำกันไหมครับ โดดเป็นปลิงเลยนะ <laughs> เหมือนกันครับ น่าจะเลสร้อยทั้งคู่นะครับ อืม ฉะนั้น เอ ซี ซี แค่นี้ไม่เพียงพอนะ เดี๋ยวผมอาจจะต้องสลับรูนนิดหน่อยครับ โอเค ฉะนั้นเป็นข้อพิสูจน์ได้ว่า <laughs> เพื่อนๆคนไหนอยากจะใช้ขอ เอ ซี ซี เยอะๆนะ ไม่งั้นจะเป็นแบบผมครับ โอเค ใน Guild War เดี๋ยวผมจะหยิบมาใช้ให้เพื่อนๆชมครับ ได้ใช้แน่นอนผมค่อนข้างมั่นใจว่ามันดีนะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ยผมจะรีวิวเจ้าขนมครับ เจ้าขนมนะ รอติดตามรับชมกันด้วยนะครับเพื่อนๆ อ่า ขอโทษที่ทำให้เสียเวลานะครับ เลือกบ้านผิด คิดจนตัวตายเลยสองหลังเลยนะครับ ใช้เวลาเป็นหลายนาที ตัวนี้ เจ้า Jubelle เนี่ย ส่วนตัวแนะนำนะครับ สำหรับมวลคนที่เริ่มที่จะบ้านเริ่มค่อนข้างแน่นไต่หอไปได้ระดับหนึ่ง ชอบในการ Guild War กับ arena ถึงจะค่อยมาไล่เก็บ scroll ลง dungeon เอ้ยหาหา dungeon ลับมาลงนะครับ ถ้าใครยังไม่เลเวลสี่สิบ ยังไม่ผ่านหอคอย หรือว่ายังไม่ได้ไต่หอคอยไปสูงนักนะครับ หรือว่ายังไม่ได้เน้น arena ในระดับหนึ่ง หนึ่งดาวเงินจนถึงสามดาวเงินเนี่ย ผมว่าผ่านตัวนี้ไปก่อนนะครับ เพื่อไปเน้น monster หลักๆ ในการใช้ไต่หอลง dungeon golem มังกร Necro นะครับ ก่อนดีกว่านะครับ ตัวนี้เป็นตัวเลือกท้ายๆ แล้วก็มันเป็น monster ที่ใช้งานได้ ด้านเดียวจริงๆนะครับ ไม่สามารถเอาไปฟาร์มได้ เพราะว่ามันไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ครับ damage มันช้าครับ อืม ไปแล้วครับเพื่อนๆ หวังว่าจะได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะ เราก็ขอโทษนะครับ เป็นคลิปแรกที่ผมเอาไปรีวิวใน arena แล้วห่วยมาก โอเค ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ